โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม hereos of newerth หรือว่าเกม hon กันอย่างเช่นเคยนะผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในซีรีส์ที่มีชื่อว่า my favourite avatar เองซึ่ง avatar ที่ผมนำมาเล่นในวันนี้นะครับเป็น avatar ใหม่ล่าสุดในเซต Soccer Set นั่นเองก็คือ Stonewall Pebbles หรือว่า Ronaldo นั่นเองจากโปรตุเกสนะครับและวิธีสังเกตได้ก็เนี่ยดูก็รู้ชัดเลยมันคือคริสเตียโนโรนัลโด หนึ่งวิธีสังเกตทรงผมหน้าตาก็ใช่แล้วสองอะไรรู้ไหมเสื้อที่มีเลขเจ็ดสลักอยู่นี่ก็เป็นเลขประจำตัวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับทั้งในทีมเรอัลมาดริดแล้วก็ทีมชาติโปรตุเกสนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ชัดเลยก็คือสีของอืมชุดนั่นเองก็โปรตุเกสสีก็เป็นชุดสีแดงนะครับแล้วก็มีสีเขียวแซมนิดนึงก็ประมาณนี้ สำหรับเออเขาเรียกว่าอะไรวะ Stonewall Pebbles ซึ่งแปลว่ากำแพงหินแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึง ชื่อว่า Stonewall Pebbles น่าจะขึ้นชื่อแบบคริสเตียโนโรนัลโดแต่มันจะติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็แต่มันก็ไม่เหมือนกับไอ้นี่เลยนะมันไม่คล้ายกับไอ้นี่เลยอ่ะ จะบอกไงดีอ่ะมันมันมันไม่คล้ายกับ นักฟุตบอลน่ะคือนักฟุตบอลมันไม่มีเสื้อกั๊กอย่างนี้โว้ยโอ้ยแล้วรู้สึกว่า skill จะเปลี่ยนด้วยนะครับเนี่ยหลังจาก level up มี skill เปลี่ยนด้วยนะเฮ้ยแจ๋วว่ะ ดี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  ผมชอบมากนะการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill เนี่ยแล้ว skill หนึ่งเป็นจากหินก็เป็นแบบพื้นสนามบอลเอออย่างเจ๋งเลยดูดิ อย่างเจ๋งเวลาเจอสเกลน่าจะ ยืนชิวๆมั้งเพเปิลมันยืนกลางโหดอยู่แล้ว แล้วก็เป็นอวตารอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบนะเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ชื่นชอบฟุตบอลเดี๋ยวยิ่งเป็นคริสเตียโนโรนัลโดอย่างเงี้ยก็เป็นนักเตะชื่อดังคนหนึ่งนะครับแต่ใครที่ไม่ได้ดูบอลจะไม่รู้จักแต่มันจะเป็นไปได้ว่าคนที่ไม่รู้จักโรนัลโดก็เป็นไปได้แหละแต่ มันส่วนน้อยอยู่แล้วเพราะว่าดังจะตายโรนัลโด นักฟุตบอลอันดับหนึ่งในตอนนี้คู่กับเมสซี่ผมก็บอกไม่ได้นะว่าใครเก่งกว่าใครแต่ผมคิดว่าเขาก็เก่งกันทั้งคู่แหละ แต่ถ้าถามว่าชอบใครมากกว่าผมชอบเมสซี่มากกว่าแบบว่าเลี้ยงหลบพิ้วๆดีอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ที่ลูกที่โรนัลโดยิงได้ก็เป็นแบบลูกที่ tap in เข้าไปเพื่อนส่งมาให้หน้าประตูอะไรเงี้ยแต่เมสซี่จะเป็นแบบว่า ค่อยๆเลี้ยงเข้าไปยิงเองอย่างเท่ๆอะไรเงี้ย skill สองเหมือนจะใช้เท้าเตะนะครับ ไม่ได้ใช้มือโยนแล้วนะเจ๋วแฮะเฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้ยโดน disarm ว่ะ ตีมันไม่ได้สเกลอะ ผมต้อง save mana ไว้ครับจะได้แบบ combo ได้สอง skill พอดีอะไรเงี้ย combo มันต้องใช้ กิ่งไม้สองอันแน่นอนเพื่อให้ mana ครบสองร้อยสี่สิบ combo skill หนึ่งก็ skill สองอย่างเงี้ยนะครับ แต่เหมือนจะไม่ได้แล้วฮะ โยนกลับมาป้อมตีแค่แค่เดียวเองอ่ะน่าเสียดายไม่คุ้มเลย
อยู่ใจกลาง
มีคนบอกว่าอาร์เทอรี่ไปกลางใช่ปะวะไม่ใช่เลยเว้ยนั้น เดี๋ยวผมไปดู rune บนดีฟ้า เฮ้ยอาร์เทอรี่อาร์เทอรี่เอ้าแล้ว double damage เอ้ยอาจจะโหตัด mana ผมไม่มีแล้ววะ ทำไงดีอะใจเย็นแล้วกันค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ ยังไงมันก็ตายอยู่แล้วอะไม่ต้อง stun หรอกมั้ง โอเคเรียบร้อยลาก่อนพ่อหนุ่ม
The darkness is attacking one of your structures.
ทะลึ่งมาเก็บ rune เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ double damage ของเราไปซะได้แล้วก็ประเด็นที่สำคัญคือรู้ไหมทำไมอาร์เทอรี่ถึงไม่เดินหนีไปตรงๆเขากลัวผม stun เว้ยเหมือนเขายืนดักรอแบบเฮ้ยแบบรอให้มัน stun ก่อนผมก็ใจเย็นเนี่ยไม่ต้องรีบตันก็ได้ เพราะไงเราก็มีทั้งโยนมีทั้งอะไรอยู่แล้วแล้วเหมือนเขาจะเลือกผิดทางด้วยหรอมั้งไปเดินทางซ้าย ซึ่งเลเวลเนี้ยมันลงมาซ้อนได้ เขียนซื้อไว้ด้วย เราจะรีบ พี เค แล้วที่สุดรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าออกคาถาฟ้าแล้ว น่าจะมีเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยนะครับหลังจากที่ดูมาแล้วนะดูมาแล้วมีเอฟเฟกต์ใหม่ชัวร์ๆแหละแล้วก็ ulti เวลาใช้ไม่ใช่ใช้สิเวลาอัพ ulti ปุ๊บมันก็จะมี เอฟเฟกต์พิเศษขึ้นมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรอุ้ยชิบหายโอ้ยโดนตีรัวๆเลย mana ผมไม่มีอ่ะ อยากตีจัง มันไม่ให้ผมตีน่าเลยวะ อาเกามีรองเท้าเอารองเท้ามาก่อนเลยฮะเจ๋ว แล้วเหมือนว่าเขาจะอยู่นานนะซื้อโล่มาด้วย แบบกะยืนนานๆกันเลยทีเดียวเชียวละ เหตุผลที่ทำไมต้องอัพ skill สองนำเพราะว่ามันโยนได้ไกลขึ้นนั่นเองเผื่อใครไม่รู้นะครับ อัพ skill หนึ่งมันเพิ่มแค่ damage เนี่ยอัพ skill สองมันโยนได้ไกลขึ้นดีกว่านั้นเยอะ ใจเย็นผมยังไม่รีบวอร์ดดีกว่า รอ creep ดันไปก่อน ชอบมากเลยเพเบิลร่างนี้สวยอ่ะโรนัลโดอ่ะ มันคือคริสเตียโน่โรนัลโดเลยอย่างแท้จริง คือเห็นแวบแรกผมก็รู้เลยมันคือโรนัลโดอ่ะ ชัดขนาดแล้วเหมือนว่า อาร์เทอรี่ไม่มาล่านะครับเรามีแต่ผมมีรองเท้าแล้วถ้าได้ haste น่าจะฆ่าข้างบนได้ แล้วเหมือนสเกลจะไม่ไม่ตามไม่ตาม โอเคแล้วเป็นอุ้ย rune กระจอก <laughs> เรียก rune กระจอกเลย เดินไป gank ไม่รู้จะฆ่าได้หรือเปล่านะแต่ว่าข้างล่างเป็น regen แล้วล่ะเก็บเรียบร้อยแล้วข้างบนดันไม่พักเลยว่ะ Shadow Blade โอ้โหแล้ว Shadow Blade กระโดดเข้ามาอย่างนี้ไม่น่ารอดหรือเปล่าชิรากามิอะไรนี่แหละจำชื่ออุ้ยแล้วโอ้โหไม่รอดจริงๆด้วย แล้วยังไงดีโอ้ย Shadow Blade โดนรัวๆผมฆ่า Shadow Blade ได้นะอย่างเงี้ย โอเคใจเย็นเรียบร้อย โอเคโอ้โหแปลงร่างแล้วมีใบเหลืองพุ่งขึ้นมานะครับเห็นปะ เจนนะผมจะรอเขายิงแล้วก็ โอเคจังหวะนี้เฮ้ยถ้ามันไม่ตีผมอาจจะมี mana ไอ้นี่ได้เนี่ยเดินออกซ้ายโอเคโยนเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยเขาไม่ตีผมอีกรอบนึงเขาไม่ mana กวดผมมันขึ้นเต็มๆเลยอ่ะรัดสเกลเดินมาวะ เราตัดมันไม่ได้ wind walk มามั้ง mana มันเต็มเลยอ่ะหรือไม่ได้เอา wind walk วะเฮ้ย ทำไมทำไมสเกล mana เต็มเลยอ่ะไม่น่า wind walk หรอ อ๋อแล้วยังไงต่ออ๋อแล้วเหมือนว่าคือตัวจริงอะนั่นอ่ะ มาเก็บคีปเปอร์แล้วไม่ค่อยสนใจกับสเกลตัวนี้ เท่าไหร่เออแล้วตรงนี้มีคนโดนไล่ว่ะเป็นลาเวลหกน่าจะมีเกิดอยู่มีเกิดโดนเลเวนอร์ไล่มามีรองเท้าหรือเปล่าแล้วยังไงเพื่อนเรามาสองคนเลเวนอร์เลเวนแนนน่าจะ wind walk แล้วผมว่า แล้วก็กดขวดยาแดงไป นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่เอาฟาร์มปลาอะไรยังไงอุ้ยพาราแลกได้คีปไปนะครับ ในอย่างนี้แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับแล้วเหมือนสกักจะหายไปแล้วนะครับ อย่างเฉงแล้วก็เห็นเลขเจ็ดอย่างชัดเจนแล้ว จึ๊บจึ๊บเราเราออกเป็น พี เค แล้วกัน combo ทีเดียวไม่น่ารอดอาร์เทอรี่ถ้ามี พี เค แล้วบิงเข้าไปได้นะ แต่ตอนนี้คงยากอยู่อะ ใจเย็นกันดีกว่า ผมยังทำอะไรมากไม่ได้ save เลือด save mana ไปก็โอ้โหแรงมาก โอ้โหโดนไปครึ่งหลอดเต็มๆเลยหนึ่ง step หนึ่งเซต เอามั่งดิเออแล้วก็กดขวดซะได้กำจัดทิ้งด้วยนะ ผมว่าน่าจะฆ่าได้ถ้าเขาไม่หนีในเวลาแบบเนี้ยถ้าเขาไม่หนีนะว่าผมน่าจะฆ่าได้ละ bye bye ลาก่อนพ่อหนุ่ม โอเค bye bye ไม่รอดนะครับเหมือนลาจะ เข้ามาแจมด้วยแต่ก็ไม่ทันอยู่ดี เพราะ skill เพเบิลมันแรงมาก ยิ่งถ้าได้ combo หนึ่งสองนี่จะแรงแบบโคตรๆเลยแต่ บางจังหวะไม่จำเป็นต้อง combo นะครับค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อาตันไปให้เดินไปโยนแบบโง่ๆก็ยอมได้แล้วรุ่นไหนวะรุ่นจริงรุ่นล่างรุ่นจริง แล้วก็ไม่รู้อุ้ยแล้วเกิดมาไวมากแล้วผมจะได้ละของเทพเจ้า item ยอดนิยมไม่ใช่สิ item ประจำตัวเพเบิลอะไรไม่ออกไม่ได้ยังไงก็ต้องออกเล่นเพเบิลไม่ออกนี่ถือว่าเสียชาติเกิดแล้วผมโดน ulti ละต้องถอยแล้ววะ ไม่ได้ละไม่ได้ละน่าจะไม่ตายหรอกมั้ง มัน สามจุดสี่ วิแล้วมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นอ่ะ อุ้ยอุ้ยเลือดเหลือเจ็ดรับ mana หมดหรือเปล่าโอ้โหแล้วเหมือนสเกลตามผมโอ้ยโชคดี mana หมดแล้วเหมือนสเกลตามผมมาอยู่นะ เหมือนสเกลตามผมแต่ผมได้บิงแล้วล่ะโอเคบอกว่าจะไม่โดนบินบอลมาซูมนะ โอเครอดรอดรอดโอ้ยเลือดเหลือนิดเดียว เกือบตายเออสเกลอยู่กลางแล้ว โอเคได้แล้วเว้ยแล้ว mana ต้องใช้สามร้อยสิบห้าซึ่ง พอแน่นอน แต่ก็ ใช้จังหวะหนึ่งกดขวดหมดรอบหนึ่งกลับบ้านรอบหนึ่งประมาณเนี้ย โอเค โกงคุณไม่พอซื้อโอเคพอซื้อเรียบร้อยแล้ว ปะลุยกันดีกว่าโอ้ยแล้วเป็นไงเบเฮมอส stun มาจังหวะนี้โอ้ยแม็กมัส stun ว่าวนะครับไม่งั้นเบเฮมอสอาจจะไม่รอดก็ได้เพราะชาโดว์เบดอยู่ข้างหลังแล้วตอนนี้เบเฮมอสเลือดเหลือเยอะพอสมควรแล้วยังไงแม็กมัสเดินเข้าอูแล้วอาร์เทอรี่ยิงฟรีตรงนี้แค่ทีเดียวแม็กมัสก็ตายโอเคแม็กมัสตายแล้วชิรากามิเกียร์คิปเปอร์แล้วพระแรกกระโดดเข้ามายังไงโอ้ยตายสองเบเฮมอสยังไม่ตายเบเฮมอส stun ฆ่าไปได้ตรงนี้เหลืออาร์เทอรี่แค่คนเดียวอีกฝ่ายตายไปสี่ตัวเรียบร้อย เป็นอันว่าเราชนะ war นี้แบบง่ายดายนะครับ โดยที่ไม่เสียใครเลยแม้แต่คนเดียว แล้วผมรอดักดีกว่าผมว่าผมน่าจะฆ่าแม็กมัดได้ฆ่าเทลลี่ได้ฆ่าเลเวนนันได้ ถ้าเขาแหลมมานะ แต่เฮ้ย wind walk หรือเปล่าหรือว่า rune ปลอม rune ปลอมเวนเอ้ย เลนกลางไปเลนที่ผมน่าจะฆ่าได้มากที่สุดแล้วถ้าใจเย็นๆโหตัด skill หนึ่งยัง up ไม่เต็มเลยวะเฮ้ยใครสเกลตายมั้งตายปะวะตายดิ อีกทีเดียว โอเคตาย
Of life.
อุ้ยเกือบเกือบรอดเหมือนกันนะนั่นน่ะเกือบ wind walk หนีไปได้แต่จังหวะสุดท้ายผมตีก่อนนี้เขาจะ
The dark matter is eliminated.
wind walk มันเป็นเวลา fade time ก็คือเวลาก่อนเข้า wind walk เข้ามันเกือบวิวิหนึ่งมั้งหรือกี่วิไม่รู้อะหรือเกือบวิ <laughs> นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็เรียบร้อยไป ใจเย็นเก็บ wind walk มาแล้วรอฆ่าต่อเลนบน creep ดันผมว่าน่าจะมีโอกาสมีคนมาฟาร์มสูงหรือไม่ก็ warp ลงไปเทไปข้างล่างหมดแล้วอะ
โจมตี
แต่เดี๋ยวดูก่อนละกัน ไม่ต้องรีบหรอกโอ้แล้วเหมือนข้างล่างโอ้ยรัดแม็กมาซันน่าจะเทไปล่างหมดแล้วล่ะอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่เห็นก็คือเลเวเอ้ยใครวะ อาร์เทอรี่ที่ผมยังไม่เห็นใน map นะตอนนี้ นอกนั้นผมเห็นหมดแล้ว ใจเย็นโอ้ยโอเคดูดเวลคีตรงนี้เวลเก้าจะได้ skill แรงๆสเกลรอบเดียวน่าจะตายละไม่จำเป็นต้องตีอีกทีนึงถ้าเขามานะ ไม่ต้องรีบนะครับผมเดาว่าสเกล ไม่น่าจะไปกันล่างน่าจะว่าไปฟาร์มบนไม่ก็กลาง ถ้าผมเป็นสเกลนะ ผมจะไม่วับไปกัน แต่เทลลี่อยู่ย่างหรือเปล่า ไม่เห็นคนยิงมา หายไปไหนอ่ะ เฮ้ย ฟาร์มป่าเหรอแล้วอีกทีมหนึ่งไม่มีใครโผล่เลนแม้แต่คนเดียวแม้แต่ป้อมอ้อมีไงมีคนโผล่แล้วหนึ่งคนสีเทาสเกลลงล่างแฮะ ผมกะพลาดเหรอวะอู้แล้วยังไงแมงวัด ulti มาจังหวะนี้ได้นะเนี่ยโอ้ยละไม่ได้ละ อู้แล้วตายสองตัวยังไง สวยงามมากทีมเราโอ้แล้วชาโดเบกกระโดดเข้ามาคนเดียวแบบงงๆมึนๆเรียบร้อยหรือเปล่าอู้แล้วยิงมาอาร์เทอรี่อู้อาร์เทอรี่ยิงมาแต่ว่าลาดโหเข้าไปขนาดนั้นแล้ว wind walk ผมหมดแล้วว่าผมจะทำไงดีผมจะได้โอ้แล้วเหมือนทีมเราก็ตายเหมือนกันนะ
Tower.
ตายไปสองคน โอ้ละอ๋อแล้วลาเกิดมาคนหนึ่งโอ้โห
รอพี่แป๊บนิดเดียว เดี๋ยวกูมา
พลาดเลยผม น่าจะ ลงมาข้างล่างผมคิดว่าเขาจะมาฟาร์มไม่กันไงเพราะว่าทีมเราเวลมันกระฉูดไปแล้วอะ น่าจะฆ่าได้ แล้วมีคนบอกว่าเพป เยด ฆ่ามันไม่น่ารอดนะครับผมว่าโอ้โหมีคนรอดแล้วล่ะ ผมตายเองด้วยซ้ำช็อตนี้ แต่เย็นโอเคกดขวดให้คุ้มคุ้มเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ได้นะเอ้ยมัน wind walk ว่ะ ผมโดน stun แน่เลยอ่ะ มันอยู่แถวนี้แน่เลยใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยมันไม่โผล่อ่ะเอ้ยได้อยู่เรียบร้อยตายซะแล้วผมก็เอ้ยรอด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 โอ้ยเลือดเหลือยี่สิบอ่ะเกือบตาย รอดไปที
The darkness is attacking
ซื้อมารองเท้านี้แล้วก็ซื้อว่าสักอันหนึ่งโอ้แล้วตรงนี้ยังไงอาร์เทอรี่ยิงฟรีอยู่โอ้ยแล้วก็เหมือนจะทีมเราจะไม่เห็นเขาแล้วแต่อาร์เทอรี่น่าจะเดินออกไปละ แล้วตรงนี้เหมือนมีลาคนเดียวแต่ลาไม่มีเกิดแล้ว ร้อยห้าสิบวิรอไปดิ ยังไงต่อดีก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับสเกลเหมือนจะเพิ่งเข้ามาใหม่แต่อีกทีมนึงอีกทีมหนึ่งนี่มา เขาเรียกว่าอะไรโฟกัสที่เลนล่างรัวๆนะโอ้แล้วยังไงโอ้โหบิงมา ulti สวยโอ้แล้วไม่น่ารอดหรือเปล่าจังหวะนี้ ulti ไปแล้วโอ้แต่ลาเข้ามาเรียบร้อยตายคู่อุ้ยเอ้ยเหมือนเบฮมอสไม่น่ารอดนะครับโดนป้อมตีตายบิงโอ้โหบิงไม่ได้ด้วยกดขวดก็ไม่ทันมากลางดีกว่า โอ้แล้วตรงนี้ยังไงดีโอ้แล้วซันก็มาเหมือนเลือดนิดเดียวโอ้โหแล้วลา skill ไป ก็น่าจะรอดนะครับ โอ้โหไม่รอดแต่ลาน่าจะรอดแล้ว warp กลับทันที เฮ้ยลารอดหรือเปล่าโอ้ลารอดนะแจ๋ว แล้วเหมือนสเกลจะโยกไปฟาร์มบนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไม่ใช่สเกลชาโดว์เบด โอ้แล้วเป็นตัวที่ผมเอาลงยากที่สุดในเกมนี้ด้วยนะเนี่ย อึดเกิน ข้างล่างใครวะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ข้างล่างเป็นสเกลโอ้แล้วโดน deny ป้อมไปผมไม่รู้ว่าเขามีวอร์ดหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ย mana ผมไม่พอต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าอินอ๋อแล้วตายชัวร์ๆเลือดเข้านี้ยังไงก็ตายถ้าเขาไม่หนีนับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสามตาย <laughs> รับเร็วไปปะวะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสิบเอ็ดผมจะเปลี่ยนร่างไปยังไงอีกโอเคมาแล้วปุ้งก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากก็แค่ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็เสื้อข้างหลังขาดตรงเลขเจ็ดขาดอุ้ยแล้วชิบหายแล้วไม่น่าตายนะแต่อาร์เทอรี่มัน ulti ผมแล้ววะ โอ้ยโอ้โหไม่น่ารอดละผมโดนอย่างนี้โอ้โหตายเลยว่ะแล้วเสียตังค์ไปเก้าร้อยสี่สิบสองบาทให้อาร์เทอรี่ เวนเอ้ย แม็กมาเนี่ยมันป่วนผมก็ไปทะลึ่งบ้องไงมันมัวแต่ดูไอ้นี่อยู่ <laughs> มัวแต่ดูเสื้อขาดอยู่ตายเลยจริงๆตรงนี้มีวอร์ดตรงนี้แท้ๆแต่ไม่เห็นไง โอเคผมเอาคาดาฟ้าต่อเลยดีกว่ามาดูเอฟเฟกต์กันว่าจะเป็นอย่างไร นี่มีบอกไหมโอเคมีบอกนะครับทำไมโยนเป้าหมายสูงสุดถึงสามตัวคาดาฟ้าของเพเบิล เหมือนผมต้องโพกดัตแล้วนะ เอามาแก๊งสเกลแล้วก็แก๊งเลเวนัน วาร์ป ดูก่อนโอ้ยวาร์ปกลางดีกว่า ผมตรงนี้วอร์ดสเกลยังไงอ้าวอยู่กลางวงล้อมเหมือนจะโดนตันไปแล้วแล้วกดดัดขึ้นมาลาวิ่งมาช่วยโอ้โหรัดยังไงโอ้โห stun กันไปตรงนี้ไม่โดนสเกลซูมนะครับสเกลยังไม่ได้ซูมแล้วยังไงต่อโอ้โหลามีเกิดหรือเปล่าลาไม่มีเกิดด้วย งานนี้หยาบแล้วแต่จะได้ก็ได้นะถ้าเราใจเย็นอาร์เทอรี่ไม่น่ารอดหนึ่งคนแล้วผมว่าโหเลือดมันเยอะจังวะแมงมัดจะตันผมอู้แล้วเอาพาราแลกสวยไม่งั้นผมต้องเข้าไปเสี่ยงชีวิตตีมันอีกหนึ่งทีโอ้แล้วเหมือนจะโดนไล่อยู่หรือเปล่าได้จริงๆด้วยกดดัดไปเขาน่าจะถอยแล้ว ยังไงดีจะบวกต่อหรือเปล่าเพื่อนเราบอกมาแต่ผมมีเวลาเจ็ดวิกว่าจะ stun ได้แล้วตั้งไงอูวิ่งมาจังหวะนี้ชิรากามิใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับรอดูก่อนผมเพราะเพื่อนเราน่าจะฆ่าได้ไม่ต้องพึ่งผมหรอกต้องพึ่งเราแล้วล่ะ ใจเย็นเผื่อว่ามีคนเข้ามาซ้อนเพื่อนผมจะได้ไปบิง combo ตัวนั้นให้ตายเลย แต่ตะกี้เหมือนจะขาดไปหนึ่งทีนะ แล้วเป็นรูนบนรูนจริงโอเค รูนแยกร่างมันยากที่จะแยก อุ้ยเวลากดรูนแยกร่างนี่มันเอฟเฟกต์อลังการดีแท้เนาะ ผมไม่น่าฆ่าได้นะ เลยเวนั้นมันมีไอ้ staff เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีเสื้อกันเวทอ่ะ ตั้งหนึ่งพันตั้งห้าร้อยนะ ทำให้สึกขึ้นเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวผมซื้อมาแล้วไมตี้เบส เนี่ยจะฟาร์มไปก่อนแล้วกันเขาไม่น่าจะกล้าออกจากบ้านนะผมเดาว่า น่าจะกำลังอยู่ในบ้านกันหมด แต่ผมโผล่แล้วเขาน่าจะ วินวอล์กมาไล่ฆ่าผมกันหรือเปล่าจังหวะนี้แต่เพื่อนเรารอซ้อนในป่าเยอะอยู่นะ ห้าคนน่ะ เฮ้ยเหมือนคลิปมันวอกแวกไปไหนวะตะกี้ ใช่ป่ะคลิปมันเหมือนเดินอะไรมามันเหมือนติดขัดอะไรมาคิดมากหรอมั้งคิดมากไปละ ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย เอ้ย เอ้า ไม่อยากเปิดไอ้นี่เลยวะ ไม่อยากเปิดไอ้นี่เลยอะ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเนี่ยโอ้โหแล้วแม็กมัดตายหนึ่งตัวอย่างไว แล้วยังไงอาร์เทอรี่มาโอ้โหแล้วตรงนี้ชีรังอามิ เกมคิปเปอร์ออกแล้วโดนปิดทางอยู่สัวแล้วงานหยาบแล้วโอ้โหแล้วลาเข้าจะเข้าไปฆ่ามันแล้วยืนมอบไปเรียบร้อยบายบายลาก่อนพี่หนุ่มโอ้โหผมไม่น่าโยนเลยว่ะเสียดาย skill ชิเป่ง แต่ไม่ต้องเสียดายเท่าไหร่ก็ได้มั้งเพราะว่า skill หนึ่งกับ skill สองมันต้องใช้พร้อมกัน แล้วเดี๋ยวผมจะไปโยนมาให้เพื่อนเรา โอเคอ้อแล้วเหมือนจะโยน creep ฮะ โอเคสวยอยู่แล้วเบเฮมอสวิ่งมาพอดีด้วยมันก็โยนกลับไปที่เบเฮมอสพอดีสวยงามมากช็อตนี้ น่าจะได้บาแลกไปนะครับเอ้ยตัดแม็กมัดเพิ่ง ulti ไปโอเค เหมือนเขายังไงอ่ะตะกี้เราเห็นเขาก่อนแม็กมัดก็เลยโดนเบฮมอสวิ่งไป ulti ยัดหน้าก่อนเลย เรียบร้อยโอเคผมได้แล้วคาราฟ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากกลับบ้านกันวะ โอเคปักโอ้แล้วเหมือนลาจะซื้ออายมาด้วยนะดูดิ แล้วอัลเทอรี่กันบ้านโอ้ยแต่ถ้าไป late game จริงผมว่าอาจจะหนักก็ได้เนี่ยโอ้ยแล้วแม็กมัดบิงมา stun สวย ยังไงโอ้ยโดนเบฮมอส stun สวนแล้วไม่น่ารอดหรือเปล่าแต่จะซื้อเวลาได้หรือเปล่าแม็กมัดโอ้โหน่าจะซื้อเวลาได้น่าจะไม่เสียบ้านแหลกนะครับอีกทีมหนึ่ง เอาละเพื่อเราตายด้วยหนึ่งคน เฮ้ยแต่เหมือนว่า เราก็ฆ่าแม็กมัดได้แค่คนเดียวแม็กมัดถือว่าทำได้สวยนะซื้อเวลาได้อยู่ แต่ mana ผมจะไม่มีแล้วว่าได้ skill โอ้แล้วพลัก skill ว่ามาแต่ยังไงดีจังหวะนี้โอ้ยแล้วรอดหรือเปล่าโอ้ยเบเฮมอส stun มาข้างหลังโอ้ผม mana ไม่มีแล้วว่าถ้าผมจะฆ่าได้ผมต้องแบบว่าห้ามบิงเข้าไปอ่ะ ผมต้องค่อยๆ stun แล้วก็ค่อยๆโยนอ่ะ โอเค ไม่งั้น mana ผมไม่พอ แล้วลาจะรอดปะเนี่ยลาไม่มีเกิดด้วยสวยแล้วผมจะซ้อนลาดีไหม ได้ละมั้งได้ละใจเย็นโอเคลาวาบะน่าจะรอดละ แล้วคาราฟ้าเอ้าไม่มาส่งอีกเหรอวะเหมือนกดแล้วนะลืมเหรอ เฮ้ยแต่อีกฝ่ายก็การบ้านบาแหลกไม่แตกด้วยไง ประเด็นหลักคือบาแหลกไม่แตกนี่แหละจุดเสียหายของเราเลยอะ ผมน่าจะยืนตีต่อแต่ผมกลัวไงถ้าแม็กมัดมัน stun เข้ามาแล้วเป็นอย่างตะเกีย หรือผมตัดสินใจพลาดไปเองวะ โอ้แล้วเวลามีคาถาฟ้าแล้วจะเป็นแบบมีรองเท้าฟุตบอลมีรองเท้าสตั๊ดแล้วก็มีฟุตบอลขึ้นมาเพิ่มนะครับสามลูก เชดอย่างเจ๋ง โอเค เดี๋ยวลองดูตอนนี้เราก็กดตัว R แทนตัว W ได้แล้ว ว่าโยนทีเป็นหมู่เลย มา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  ชิ้นต่อไปผมเอาไปอะไรดีวะอืม ชูเงินเฮดน่าจะ work ที่สุด skill เยอะชิเป่ง ถ้าผมไม่โดน skill ผมก็เล่นง่ายละ โอเค โอ้ลัดละโอ้ยซื้ออายมาเห็นหนังสเกลเห็นหนังเลยเว้ยนั้นแล้วทำซ่าเลยเพราะของเยอะมากดูดิ โอเคผมมี wind walk น่าจะไม่รอดเลยหรือเปล่าสเกลโอ้ยลัดโดนใบมาสวยสเกลใบได้ทันจังหวะนะครับสวยมาก ยังไงดีอะ ผมต้องกดตัว R แทนตัว W ห้ามเริ่มเด็ดขาดมันถ้ามีวอร์ดแล้วมีวอร์ดฟ้านี่ผมโดนเห็นแล้วเนี่ย ถ้าผมเป็นสเกล ผมจะรีบ เดินไปฟาร์มข้างล่าง ถ้าผมเป็นสเกลนะ หรือไม่ก็รอดันบน โอ้แล้วผมโดนแก้วว่ะจากว่าสเกล แน่จังเอ้ยสเกลอยู่บนว่ะสเกลไม่ฟาร์มนะ ถ้าจังหวะนี้ผมจะแบบบกให้บกกันสี่คนก่อนแล้วเราก็จะ ว้าไปฟาร์มล่างคนเดียว เหมือนจะไม่ฮะ เฮ้ยถ้าเปิดก่อนได้นี่สบายเลยเนี่ย
ไม่มีวาร์ปนะ
เฮ้ยแต่ผมออกไม่ได้วะ เข้าไปแล้วมันออกไม่ได้เอ้ยแล้วอาร์เทอรี่ก่อนแล้วกัน โอ้ยกด skill ผิดแต่ได้อยู่แหละถ้าอาร์เทอรี่ตายหนึ่งตัวก่อนง่ายแล้วล่ะทีเนี้ย ง่ายแล้วง่ายแล้วชาโดว์เบดเดินมั่วแล้วแม็กมาตายอีกตัวหนึ่งชัวร์ๆยังไงต่อดีอะกดดัดไปโอ้จัดมีไอด้วยผมจะกดดัดทำบ้าแล้ววะกดโยนให้มันหมดเลยตุ้ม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 โอ้โหแล้วเลือดเยอะเกินเรียบร้อยตายหนึ่งตัวแล้วตรงนี้เพื่อนเราโบกอยู่หรือเปล่าเหมือนอาร์เทอรี่กำลังซื้อเกิดมานะ อาร์เทอรี่ซื้อเกิดมาแต่ไม่น่ารอดละ bye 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 โหแล้วรอดด้วยนะลาแล้วเหลือสกาวไว้คนเดียวจะโดนซูมตายหรือเปล่าจังหวะนี้อ่า โอเคอุ้ยกด ulti เอาแล้ว ulti เหมือนจะไม่มีอะไรก็แค่เสื้อหายไปเลยอยู่ดีเสื้อก็หายแล้วก็เป็นโชว์กล้ามแทนแล้วครับผม อุ้ยแล้วสเกลมาอ๋อแล้วสเกลหลุดนี่หว่าแล้วผมทำอะไรลงไปวะนั่นอ่ะ <laughs> ผมทำอะไรลงไปวะนั่นน่ะตะเกีย แต่ stun มันนี่มานะ มันติดนิสัยกดตัว Q กับกดตัว W พร้อมกันอ่ะต้องเปลี่ยนเป็น Q กับตัว R แล้ว Q รัวๆก็ R รัวๆอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่ากด Q W มันก็แบบแต่จริงๆกด R ดีกว่ามั้ง อืมผมว่ากด R ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วอะโยนได้สามตัวถึงแม้ว่าอยู่คนเดียวก็โยนไม่รู้โยนกี่ตัว แต่น่าจะฆ่าได้หมดละเวลสิบหก มี double damage ยกเว้น Shadow Blade โอเค Q R Q R Q R ห้ามลืม Q R เออแล้วนี่ใครเนี่ย เดเวนนั้น Q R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 
ก็ขึ้นล่างสิ
เพื่อนเราบอกขึ้นล่างสิเพราะว่า creep บนมันดันมาถ้าขึ้นล่าง creep มันจะอยู่ห่างไกลกันทำให้เกามากันช้าเอ้ยทำไมบิงไม่ออกพลาดละ แต่ก็ถือว่าโอเคนะเมื่อกี้ผมตัดสินใจถูกแล้วละมั้ง ที่ไม่เข้าไปใส่อี Shadow Blade เพราะเลือดมันเยอะเกิน แต่เทอรี่ซื้อเกิดมาเลยนะเมื่อกี้ ฆ่าได้แล้วเนี่ย ตายหรือเปล่า โอ้โหมันสันทันแล้วผมชิบหายแล้วโอ้โหแล้วเพื่อนเราเข้ามาซ้อนผมทันสวยมากเพื่อนเราสวยมากบอกได้เลยต้องสู้แล้ว โอ้ยอันนี้ผมไม่ได้นานนะแต่เพื่อนเราเข้ากันโคตรไวอะแล้วผมจะโดนซูมตายไหมเนี่ยชิบหาย ปสเกลอยู่บนไม่ต้องห่วงมี warp ไหม มี warp อยู่ แต่ถ้ามันซูมมาผมก็น่าจะ blink หลบได้แล้วแล้วก็น่าจะได้บาแลกล่านะครับ โอเคแล้วก็คอนซีแล้วก็ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็เป็นคริสเตียโน่ โรนัลโดก็ถือว่าคุ้มนะร่างนี้เปลี่ยนเอฟเฟกต์ออร่า skill ด้วยแล้วก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวใครที่ชื่นชอบฟุตบอลก็ ห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ bye จ้า bye จ่าย bye ยูกับ Pebble Stonewall Pebble ซึ่งไม่เกี่ยวชื่อมัน <laughs> ไม่มีอะไรเลยก็ไปละ bye จ้า bye จ่าย bye ยู bye bye นี่ bye bye ครับ bye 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 ตัวทองด้วยนี่อุ้ย bye จ้า